โอ้ รถคือหลายคันแท้ มันสิแล้วบ่มื้อนี้วะ พอสิซ่อมแล้วนี่ สิซ่อมรถเจ้าของกับปานนั้น ปั่นใหม่ ปั่นไดโน่ใหม่ ให้มันแฮงกว่าเก่า เอาจัก 200 แรงม้า รถพยาราชอีก 125 โกก็สิแต่งให้ลาว ซ่อมของเจ้าของก่อน เอา รถซื้อใหม่ บ่ต้องจูนใหม่ มันแล้ว ยามนี้ก็ซื้อกาแฟมาให้ ตายกูบ่ได้ แท้คือขมนะวะ โอ้ย เฮ็ดหยังก่อนวะ โอ้ย จูนรถก่อนวะ ไหนวะ ลูกมันใหญ่เด้เนี่ย โอ้ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ โอ้ โอ้
ช่างใหญ่มึงเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้
แม่นหยังพี่
มึงเฮ็ดหยัง
แต่งรถจ้ะ
แต่งรถ มึงเอามาหยังอันนี้
ฮะ
มาหยัง
ขึ้นไดโน่ นี่เขาเอิ้นไดโน่ ยังสิบอก
ขึ้นไดโน่
เออ รถข่อยลูกใหญ่ ก็ต้องจูนระบบน้ำมันให้มันลงจักหน่อยหนึ่ง ฟังเสียง ฟังเสียง ฮะ เดินหอบพร้อมหน่อยหนึ่ง เป็นไง
โอ้ยเนาะ
อยากเฮ็ดบ่รถเจ้าน่ะ เอาวะ
เฮ็ดเป็นอยู่วะ
บ่เป็นจังไดนี่ เสียบแจ็คแล้วรถข่อยน่ะ ข่อยเดินน้ำมันใหม่ เดินระบบน้ำมันใหม่พร้อม อันนี้ข่อยจูนเก็บอยู่ รถมันแล่นสะดุด ข่อยได้จูนปรับน้ำมันลงอีก เปิดวาล์วน้ำมันลงอีก
โอ้ กะอย่าให้มันบินเลยวะติ
ช่างยนต์ คู่มื้อทันสมัย ข่อยโหลดแอปมา แอปจูนน่ะ
โอ้
โหลดมาจากเพลย์สโตร์
โหลดมาจากเพลย์สโตร์
มันมีให้โหลดเยอะแยะ แอปจูนรถน่ะ
โอ้ย
มันก็โหลดมาก็จูนเองตัวเนาะ ไปจังไหน
โอ้ย โอ้ย
เท่บ่ ไม่ต้องไปจ้างให้มันเมื่อย เขาจ้างอันรีหมอกรีแมปไหมน่ะ 4-5 พัน นี่จูนเองเลย โหลดจากเพลย์สโตร์มาแล้วก็จูนโลด
เนาะ มานอนส่องมึงหยังอีกบัดนี้ ฮะ ไม่ได้นอนส่องอยู่บัดนี้
ส่องตัวเนาะ มันต้องเก็บงาน ก็ต้องเบิ่งน้ำมันรถ แต่มันสิรั่วบ่ บ่ต้องเว้าหลาย ไปเอารถเจ้าของมา จะเฮ็ดให้
โอ้ย เชื่อได้บ่เนาะ
เฮ้ย ยังสิเชื่อบ่ได้ลูกพี่
จบหยังมาเดี๋ยวเฮ็ดเป็นทั่วอันทั่วแนวเลยเนี่ย
จักเป็นอะไรหมู่นี่
เฮ้ย มันเป็นอะไร
กูส่งอยู่บ่เป็นไหม หาเมียซื้อกาแฟดำมาให้
กูเห็นก็ยังลายตาเนาะ
มันสู้กันนะตอนนี้ รถก็อยากแต่ง นาก็อยากเฮ็ด สวนหญ้าสวนก็
อยากตัดหญ้าอีก
อยากตัดหญ้าอีก มันสู้กันแต่ว่าแต่พื้อตอนนี้นะ รถก็ โอ้ย ไปเอามาไป ไปเอารถมา
โอ้ย
เฮ็ดให้ไป
เชื่อได้บ่เนาะ
เออ ได้นี่ ข้อยจะเฮ็ด ข้อยก็สิเฮ็ด 125 กูก็ต้อง